สวัสดีค่ะนักศึกษาวันนี้เรามาเจอกันในวิชาจิตรกรรมพื้นฐานนะคะ เทคนิคที่วันนี้ที่เรียนกันก็คือจิตรกรรมเทคนิคแห้งบนแห้งนั่นเองนะคะ เมื่อเริ่มต้นนะคะ เราก็จะเตรียมกระดาษให้พร้อม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเอ่อเราก็จะระบายสีลงไป โดยสีที่เราระบายลงไปนั้นเนี่ยจะเป็นสีน้ำหนักแรกก็คือเปรียบเสมือนในช่วงจังหวะเวลาของแสงนั่นเอง เพราะฉะนั้นสีที่เราจะใช้เนี่ยก็จะเป็นสีที่อ่อน แล้วก็ดึงสีของทุกๆวัตถุที่อยู่อยู่ภายในภาพเนี่ยเอาออกมาใช้เป็นสีในในลำดับที่หนึ่งนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในภาพนี้เนี่ยเราจะจะวาดรูปฝรั่งนะคะ วางอยู่บนใบตองแล้วก็อยู่บนพื้นไม้ เพราะฉะนั้นเราก็ดึงสีของทุกสีสันเนี่ยเอามาใช้ลงเป็นค่าแสงก่อน ในส่วนไหนที่เป็นแสงสว่างมากๆเนี่ยเราก็เว้นค่าแสงเอาไว้นะคะ เป็นแสงขาวก็ได้หรือเป็นที่ตัวกระดาษก็ได้ แล้วก็เรารอจนกระทั่งกระดาษแห้ง เมื่อกระดาษแห้งแล้วนะคะ เราก็เริ่มมาลงน้ำหนักที่สอง ในการลงน้ำหนักที่สองนั้นนะคะ เราสามารถที่จะทำน้ำหนักอ่อนแก่ภายภายในน้ำหนักตรงนั้นได้ แล้วสามารถที่จะใส่สีอื่นลงในวัตถุตรงนั้นก็ได้ ไม่จำเป็นว่าในการลงน้ำหนักแต่ละครั้งแต่ละครั้งของการที่เรารอในในน้ำหนักแต่ละช่วงที่เป็นเป็นช่วงจังหวะของสีที่แห้งเนี่ยเราเราจะต้องเอ่อ เราเราจะต้องบอกว่าใช้เพียงแค่เป็นน้ำหนักสีสีเดียวไม่ใช่ เราสามารถที่จะใช้สีหลายๆสีเนี่ยปนเข้าไปด้วยกันได้นะคะ ในการลง แล้วก็เวลาที่ลงนะคะ ก็มีเทคนิคอยู่อย่างตรงที่ว่าเราพยายามไม่ให้สีไปชนเนื้อสีกันเองนะคะ ไม่งั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือสีมันก็จะซึมเข้าหากัน ดังนั้นถ้าสังเกตเวลาที่ลงสีเห็นไหมคะ ก็จะลงพยายามแยกชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยออกมาให้เห็นชัดเจนโดยที่พื้นที่ของสีตรงนั้นเนี่ยจะไม่ชนกันนะคะ เพราะว่าเราป้องกันในบริเวณของสีเนี่ยที่ที่มันจะไม่ให้มันฟุ้งกระจายเข้าหากันนั่นเองนะคะ เราก็จะลงสีไปในส่วนที่เรียกว่าอะไรคะ เป็นตัววัตถุทีละชิ้นทีละชิ้นนะคะ ค่าน้ำหนักที่ปรากฏขึ้นมาทีละน้ำหนักทีละน้ำหนักเช่นกันนะคะ จนกว่าเราจะลงได้ครบนะคะ โดยเอ่อเวลาที่ลงอันนี้เนี่ยในในเทคนิคนี้เนี่ยเราก็ใช้วิธีการลงอะไรคะ ลงไปทีละน้ำหนักนั่นเองนะคะ เมื่อเราลงไปทีละน้ำหนักแล้วเออแล้วเราก็รอแห้งนะคะ รอแห้งแล้วเราค่อยทำทำเอ่อผสมสีให้มีปริมาณที่เพิ่มขึ้นนะคะ มีน้ำหนักที่เข้มขึ้น แล้วเราก็ค่อยๆลงในพื้นที่ถัดไป พื้นที่ถัดไป จนกว่าน้ำหนักของทั้งภาพจะได้สมบูรณ์เท่ากันทั้งหมดนั่นเอง นะคะ สิ่งที่สังเกตดูได้นะคะ ก็จะลงไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ตรงไหนที่เป็นน้ำหนักที่เข้มก็สามารถที่จะลงสีเข้มได้นะคะ เพราะว่าน้ำหนักมันมันมีทั้งภายในภาพมีทั้งอ่อนแล้วก็แก่ที่อยู่ร่วมกัน เพราะฉะนั้นในส่วนที่เป็นน้ำหนักเอ่อน้ำหนักที่เข้มเราก็อาจจะลงสีที่เข้มไปได้เลย แต่ส่วนที่เป็นโดนที่โดนแสงมากๆเป็นน้ำหนักที่อ่อนเราก็จะเราก็จำเป็นที่จะต้องเว้นในส่วนที่เป็นสภาพของแสงให้เห็นชัดเจนด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้ก็เป็นการสาธิตในการลงตัวผลฝรั่งและสังเกตนะคะว่าก็จะผสมสีที่เข้มขึ้น แล้วก็ค่อยๆระบายลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ แล้วก็วิธีการระบายเนี่ยเราก็คือสีที่ผสมเนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของความโปร่งใสของสีสีน้ำเมื่อเน้นในความโปร่งใสของสีน้ำสิ่งที่เกิดขึ้นเราก็เห็นคราบสีเพื่อให้เกิดพื้นผิวต่างๆที่ปรากฏแล้วก็ดูแล้วก็มีความเหมือนจริงมากขึ้น เพราะฉะนั้นการระบายของเทคนิคนี้นะคะหรือการระบายโดยจิตรกรรมสีน้ำเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการระบายที่เราแบบระบายเหมือนเหมือนกันทาสีบ้าน แต่เราต้องรู้จักการปล่อยจังหวะนะคะ การระบายเป็นจุดบ้าง เป็นขีดบ้าง เป็นพื้นที่น้ำหนักบ้างสลับกันไป เพื่อให้เกิดความสวยงามนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำอย่างนี้ในทุกๆชิ้นนะคะ ตามที่ต้นแบบหรือภาพวาดที่หรือภาพถ่ายที่เรามีเนี่ยเขาเป็นอย่างไรเราก็ค่อยๆวาดแล้วก็ไล่เพิ่มน้ำหนักไป จนกระทั่งได้น้ำหนักที่สมบูรณ์ในแต่ละชิ้นของเนื้องานนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็กำลังลงตัวชิ้นชิ้นของฝรั่งอยู่ และสังเกตได้ว่าก็เริ่มที่จะพยายามคัดรายละเอียดคัดน้ำหนักขึ้นมา เพื่อให้เห็นการแยกชิ้นส่วนออกมาอย่างชัดเจนนะคะแล้วก็จะกลายเป็นน้ำหนักที่สมบูรณ์ภายในตัวตัวเนื้องานของแต่ละส่วนไปนั่นเอง ค่ะเอ่อต่อต่อจากนี้นะคะก็อยากให้นักศึกษาลองมองดูว่าวิธีการลงสีนะคะว่า เวลาที่ลงเนี่ยลงอย่างไรบ้างนะคะ ก็จะเพิ่มไปทีละน้ำหนักทีละน้ำหนักทีละนิดทีละนิดไม่ต้องรีบร้อนนะคะแล้วก็ ค่อยๆใส่น้ำหนักลงไปจนกว่าจะใส่ครบ อันนี้เนี่ยในคลิปนี้เนี่ยได้เร่งความเร็วนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เสียเวลาในการในการดู จริงๆแล้วในเวลาในการทำคลิปเนี่ยก็เอ่อก็เป็นชั่วโมงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็อยากที่จะให้เราดูด้วยด้วยความรวดเร็วและเพื่อสร้างความเข้าใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเร่งให้มีความเร็วมากขึ้นนะคะ เวลาที่เราใส่ค่าน้ำหนักสีนะคะ สังเกตได้ไหมคะว่าเมื่อกี้ก็ตอนแรกเนี่ยลงฝรั่งทิ้งเอาไว้ถูกไหมคะ เมื่อกี้ลงลงไปน้ำหนักที่สอง พอลงเสร็จปุ๊บก็รอจนกว่าจะแห้งเหมือนกัน แล้วก็ค่อยลงน้ำค่าน้ำหนักอื่นลงไป เพราะฉะนั้นเนี่ยการสมบูรณ์ของเนื้องานก็จะค่อยๆสมบูรณ์ไปเรื่อยๆทีละหน่อยทีละหน่อย จะเสร็จก็จะพร้อมๆกันนะคะ ในส่วนที่เป็นวัตถุหลัก แล้วเราค่อยมาเก็บ background ในรายละเอียดต่างๆ อยากจะบอกว่าเวลาเวลาที่วาดนั้นนะคะเอ่อสามารถที่จะวาดโดยที่ค่อยๆเก็บรายละเอียดเข้าไปทีละส่วนทีละส่วน การระบายสีนะคะ อันนี้ขอตัดตัดคลิปให้มันเร็วนิดนึง อันนี้เนี่ยคือลงใบตองไปเรียบร้อยแล้ว แต่สิ่งที่อยากให้เห็นก็คือว่าอะไรคะ เวลาที่เราลงพื้นพื้นลงไปแล้วนะคะ รายละเอียดเนี่ยมันก็จะเน้นตัววัตถุขึ้นมา ให้ตัววัตถุเนี่ยเราสามารถที่จะเห็นรายละเอียดที่ชัดเจนมากขึ้น เทคนิคนี้สามารถที่จะวาดรูปโดยการวาดแบบละเอียดคือเก็บรายละเอียดอย่างเล็กๆน้อยๆนะคะ แบบว่าอย่างเนี้ยบก็ได้ หรือจะปล่อยให้ลักษณะเป็นคราบสีแสดงผล แสดงอารมณ์ แสดงความรู้สึกก็ได้เช่นกันนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเราจะต้องเห็นเรื่องของค่าน้ำหนัก และต้องแสดงพื้นผิว แสดงว่าวัสดุที่เรากำลังวาดออกมาให้ได้ว่าเรากำลังวาดอะไร เรากำลังเขียนอะไร และค่าน้ำหนักเป็นอย่างไร อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่ควรจะปรากฏขึ้นภายในงานจิตรกรรมนั่นเองนะคะ แล้วก็ เวลาที่ที่ลงอะค่ะ เราก็ค่อยมาเก็บอาจจะใช้สีเนี่ยมาเน้นย้ำคัดรูปร่างรูปทรงให้เห็นชัดเจนมากขึ้นได้ในภายหลังด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งสิ่งที่เกิดขึ้น ค่ะ ดังนั้นเทคนิคนี้นะคะ จึงเป็นเทคนิคที่เราจะต้องรู้จักการรอคอย แล้วก็ค่อยๆลงค่าน้ำหนักทีละน้ำหนัก เก็บรายละเอียดทีละส่วนทีละส่วนไป จนกว่าทั้งภาพจะมีความสมบูรณ์นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ การลงสีที่เหลือเราก็จะลงด้วยเทคนิคเทคนิคนี้ทั้งหมดนะคะ เพื่อให้งานออกมาแล้วก็สื่อสารในเรื่องของพื้นผิวได้ดีนะคะ เทคนิคนะคะก็เวลาที่เราร่างภาพอย่าร่างภาพนะด้วยด้วยน้ำหนักเส้นที่เข้มเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวกระดาษจะช้ำเวลาลงสีให้ลงน้ำหนักอ่อนแล้วก็รอนะคะให้น้ำหนักเข้มค่อยๆลงเป็นลำดับถัดไปเวลาลงสีเราก็ค่อยๆลงทีละน้ำหนักแล้วก็สามารถที่จะใส่หลายๆสีในแต่ละค่าน้ำหนักได้ ภาพที่ดีนะคะควรที่จะแสดงให้เห็นถึงแสงและเงาแล้วก็ค่าที่ค่าน้ำหนักที่ชัดเจนด้วยเช่นกัน ก็ขอขอบคุณนะคะทุกคนที่ได้ติดตามคลิปนี้แล้วก็เดี๋ยวเราชมคลิปถัดไปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ